ถนนสาย เขื่อนอุบลรัตน์ ขอนแก่นครับ มุ่งหน้าสู่ อำเภอโนนสัง สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที เบิ่งภาพ เมฆ ที่ลอยปกคลุมอยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่ากำลังสิ ย่อยลง ปานฝนก็บ่ดีแล้ว โอ้ย ก้อนนี้ตกนี่คืนนี้มัดคืนเลยก้อนนี้ ท่วมแท้ อยู่ฝั่งเขื่อนฝั่งโนนสังพอดีครับ จากที่ ที่มองไปเหมือนเหมือนใกล้ๆนะ แต่ว่าหน้าที่อยู่ โนนสังพอดี สายฝนก็ปล่อยๆลงมาแล้ว เห็น ภาพเห็นวิวทิวทัศน์มันงามก็เลยเอามาแบ่งปัน ที่ผ่านมา จากกรุงเทพถึงตรงเนี้ยยังไม่ได้เจอ ฝน หนักๆเลยส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณปล่อยๆลงแบบนี้แหละครับ โนนสังหนองบัวลำพูเลยมาสินี้ ถนนเส้นนี้ยังเป็น หมายเลขถนน สองสี่หนึ่งหกอยู่ เป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอกับอำเภอเมื่อใดที่เป็นถนน ตัวเลขสามหลัก นั่นก็จะเป็นขยายออกมาเป็นสี่เลนทันทีตอนนี้ยังเป็นเลน สองเลนสวนกลับ ถ้าถ้าเป็นสี่เลน ที่มีโอกาสพัฒนาเนื่องจากว่าขึ้นอยู่กับผู้ที่ใช้ จำนวนปริมาณตามเกณฑ์ของกรมทางหลวงเขากำหนดว่า ใส่มือหนึ่งว่าต่ำกว่ามือละแปดพัน ประมาณโดยประมาณผม ถ้าผมจำบ่ผิดนะ มือละแปดพันเที่ยวหรือแปดพันขั้นนี่แหละประมาณนั่นแหละ ค่อยสิ งบประมาณค่อยสิลงมาสร้างเป็นถนน สี่เลนได้ ของแท้แล้วเจอแล้วครับบัดนี้มาแล้วที่มองเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย นี่ละบัดนี้ ว่ามันที่อยู่ขามผู้ฟังผุนบ่แมนแล้วอยู่ฟังนี่แหละ แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ depression ไอ้นั่นที่เป็น depression เลยล่ะตอนนี้ เอ่อ เวลาตกนี่มันสิบ่ ฟ้าสิบ่มืด แตกต่างจากฤดูฝนปกติเวลาฝนตกเนี่ย ฟ้ามันสิมืดเมื่อได้มองไม่เห็นอย่างเลยเด้ แต่ว่าอันนี้เป็นฟ้าฟ้าฟ้ายังมีแสงสว่างฟ้าเปิดอยู่ฝน ฝนที่ตกก็ตกไปวันนี้ ตกเป็นย่อมแล้วย่อมนี่บ่ตกแล้ว สามแยกเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ไอ้สี่แยกดิ สี่แยกเขื่อนอุบลรัตน์ถ้าสามแยกเลื่อยไปอีกหน่อย ผ่านลำน้ำพองครับตรงนี้ลำน้ำพอง โอ้หน้าเขื่อนที่เขาเพิ่งเปิด เพิ่งปิดประตูระบาย น้ำไปเมื่อเร็วๆเนี่ยที่ได้ปลาบึก ขนาดสองร้อยกิโลกรัมตัวหนึ่ง กำลังขึ้น เขาภูพานครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นเอิ้นชื่อภูพานซื่อๆอุทยาน เขาบ่ได้ตั้งชื่อว่าภูเก้าภูพานคำเพิ่งตั้งชื่อตอนหลังนี่แหละตอนผมเป็นเด็กน้อยนี่ยังยังบ่ได้ตั้ง มาตั้งตอนที่พวกผม ไปเรียนหนังสือที่ ออกจากบ้านไปเรียนหนังสือก็ได้ต่อมาก็ได้ได้ทราบข่าวว่าเขาตั้งชื่อเป็นอุทยานภูเก้าภูพานคำอันนี้ภูพานคำและด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้ว่าเขาเอาภูเก้า ขึ้นก่อนแล้วค่อยภูพานคำ มันอ่าน่าสิมีเหตุและผลอยู่นั่นแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้รู้ประวัติว่าการตั้งชื่อ เอ่อควบสองชื่อนี่เนื่องจากสาเหตุเพราะอีหยัง เพราะภูเก้าก็อยู่ฝั่งพุ่นบ่แม่น บ่แม่นอยู่ฝั่งนี้อันนี้ฝั่งนี้เป็นของภูพานคำอันนี้ของภูพาน เมื่อก่อนเขาเรียกว่าภูแอน ถนนที่ผมใส่เป็นเด็กน้อยสมัยตะกี้บ่ได้ถนนเส้นนี้เป็นอีกถนนเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งที่ชันกว่านี้ ที่ชันกว่านี้ เป็นที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่บริเวณห่างกันบ่ถึง บ่บ่ถึงบ่ถึงแปดร้อยเมตรละมั้ง มันเป็นถนน แต่เก่าแต่ก่อน ข้างในตรงนี้คือเป็นสกายวอล์กนี่เป็นผู้ผู้แอน ช่องเขาขาดไหมเขาเรียก ช่องเขาขาดกับแมน แต่กลายเป็นว่าช่องเขาขาดมันมีอีกหม่องนึงนี่ก็เลยเป็นผู้แอน สกายวอล์กกับ บ่คนกับบ่บ่มันมันมันอันน้อยมันอันเล็กคนเลยบ่ค่อยนิยมอีกอย่างหนึ่งหม่องจอดรถมันก็ค่อนข้างที่อยู่ไกลแล้วก็มันเสียค่าใช้จ่าย ทั้งต้องซื้อรองเท้าแล้วก็เสียค่า อ่าต้องเสียค่าค่ารถโดยสารอีก ต้องเอารถมาจอดอยู่ตรงที่อุทยาน เสียค่าจอดรถให้อุทยานอีกเสียค่า รถสองแถวอีกเสียค่ารองเท้าอีกมันเสียหลายต่อ คนก็เลยบ่ให้ความนิยมเท่าใด ที่จริงถ้าถ้าบ่ต้องการเอาหลายเอาหน่อยๆแต่ว่าได้หลายๆมันสิดีกว่าเนี่ย ต้องมาขึ้นรถอยู่นี่นะครับ ต้องมาขึ้นรถอยู่นี่ นี่ขึ้นรถอยู่นี่ เอารถลงไปจอดข้างล่าง เพื่อที่ได้ ขึ้นไปเบิ่ง ไปเดินอยู่สกายวอล์ก อันนี้ภูพาน อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นคือผู้ผู้เก่า ภูเขาสองภูเนี่ย ถ้าตามหลักฐานทาง วิทยาศาสตร์ก็คือเป็นเมื่อก่อนนี่เป็นทะเล เพราะว่ายอดภูเก่านี่มันมีหอย หอยซากหอยทะเลแล้วก็ซากไดโนเสาร์ อยู่ภูเก่า ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีแล้วก็อยู่สันภูพานนี่สิมีซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ผมจำชื่อไดโนเสาร์ อ่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดกินเนื้อบ่ได้ อ่า แต่ว่าตอนนี้เอาไปเก็บอยู่พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดขอนแก่นนั่นนะครับ สมัยเป็นเด็กน้อยผมเคยไปไปเอา สมัยนั้นมันยังทันได้ดังเนาะ ยังไปเคยไปเอาหอยอะเอาหอยมาเก็บไว้อยู่ยังเก็บไว้เท่าทุกมื้อนี่หรอปะ หอยแล้วก็ไปผ่าลองเบิ่งอยากรู้ว่าผ่าข้างในมันมันสิเหมือนกับ ทางประเทศบราซิลบ่ที่มีคล้ายๆเป็นเป็นอีหยังอยู่ข้างในเป็นสีชมพูอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสีธรรมดา สรุปว่าไอ้แอ่งตรงกลางระหว่างภูเขาสองลูกนี่เป็นทะเลเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีมาก่อน จนสมัยเป็นเด็กน้อยก็ยังมีการสำรวจแหล่ง บ่อน้ำมัน สำรวจแหล่งน้ำมัน แต่ว่าก็เจออยู่แถวแถวบ้านโนนสูงแต่ว่าเจอกับบ่อบ่อใหญ่เท่าไหร่ มีการจ้างย่ามมารักษาแล้วก็ เทปูนเทหยังปิดหน้าไว้ ต่อไปต่อมาก็ บ่มีละเงียบเงียบหายหายไปหายหายไปเลยเดี๋ยวนี้ สมัยเป็นเด็กน้อยก็มีการ สำรวจเอารถแทรกเตอร์แล้วมาไถ สำรวจ ขุดเจาะหาแหล่งน้ำมันน่ะ อันนี้บ้านทาศิลา สมัยก่อนเขาเอิ้นชื่อว่าบ้านพัก ท่านใจ เป็นยังค่อยเอิ้นชื่อว่าบ้านพักท่านใจผมก็ บ่รู้แต่ว่าเขาเอิ้นว่าบ้านพักท่านใจ สิมีหมอลงหมอลำมีหยังสิมาอยู่จะอยู่บ้านพักท่านใจว่าซั่นเออ ชื่อเป็นทางการว่าบ้านทาศิลา ทางเส้นแต่เก่าแต่ก่อนที่ขึ้นอยู่ในระหว่างนี้แหละข้ามไปทางภูพานนะ ข้ามไปยังจังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อก่อนข้าม จังหวัดขอนแก่นได้สองทางหนึ่งทางเรือ สองทางรถ ทางรถนี่มันชัน ก็เสี่ยงว่าพ่อกันล่ะทางรถกับทางเรือก็ได้ สิมีรถอีอีซูซูเอล ขึ้น ข้ามมื้อละสองเที่ยว มีโอกาสสิมาเล่าความเก่าความหลังให้ฟัง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ พอหอมปากหอมคอ